มาลองอีกครั้งค่ะ คุณอาทิตย์ขา เอ๊ย คุณไม่ใช่สิ คุณจิตรภณุ
<chuckles> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อา โอ้ ตายแล้วแว่วมาแล้ว
ฮัลโหล ได้ยินไหมครับผม
อา
สวัสดีครับ
ได้ยินแล้วค่ะ โอ้ ช่วงดี ๆ มักมีปัญหาเนาะ
<chuckles> ช่วงนี้ดีมักมีปัญหาตอนนี้เราเริ่มไลฟ์กันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อา
อ่า นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าจอ้แล้วนะ
มาแล ว
ทักทายสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะที่รับชมทางไลฟ์ด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็คุณผู้ฟังที่รับฟังกันอยู่ในช่วงนี้ด้วยเนาะนะฮะ
ค่ะ อา
ในช่วงนี้กับ
อืม
เก้าหนึ่ง หามาเล่านะครับพี่ปุ้ม
อืม ไอ้นู่นก็อยากเล่า นี่ก็อยากเล่าแบบ <tsk> ใช่ไหม เห็นอะไรก็คันปากอยากเล่าไปหมดเลยใช่เปล่า?
ใช่ <chuckles> ใช่ครับผม อยากจะมาเล่าอยากจะมาเสนอกันนะครับ
เออตามสไตล์อาร์ตี้เลย
ตามสไตล์กันเลยนะครับผม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องแรกที่จะเล่านะครับเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะโอ้ผมเพิ่งไปที่กาญจนบุรีมาเองเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไปไหว้พระไปทำบุญอ่าไปสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยนะครับผมแล้วก็ไปพักที่โรงแรมปกตินี่นะฮะแต่ปรากฏว่าพอได้ยิน
อ๋อ เหรอคะ? แล้วไอ้เรื่องที่จะเล่านี่แบบเจอด้วยตัวเองหรือเปล่าจ๊ะ เรื่องที่จะเล่านี่คือเจอด้วยตัวเองไหม?
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ เรื่องเรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อสักประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นเรื่องของคุณปอครับคุณปอเนี่ยก็เป็นชาวจังหวัดสงขลานะครับผมแล้วก็ปรากฏว่าในช่วงเมษายนใช่ไหมเขาก็จะพาแบบครอบครัวนะครับพาภรรยาแล้วก็ลูกน้อยลูกน้อยไปแค่เจ็ดเดือนเองพี่ปุ้มฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ขับรถเนี่ยนะเดินทางจากสงขลานะครับเพื่อเข้ามาที่กาญจนบุรีนะก็จะมาเยี่ยมญาติมาทำธุระต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับก็ไปเช่านะโรงแรมนะครับพักตามปกตินี่แหละพิกัดของโรงแรมแห่งนี้นะที่เป็นข่าวนี่นะครับก็บอกว่าอยู่แถวเส้นเลี่ยงเมืองนะกาญจนบุรีนะครับผมพอวันนั้นที่ไปถึงเนี่ยทำธุระเสร็จปุ๊บประมาณสักห้าทุ่มได้นะครับเขาแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกน้อยเนี่ยอ่ะห้าทุ่มก็กลับมาที่โรงแรมก็อาบน้ำพักผ่อนกันใช่ไหมครับผมแล้วก็ทุกคนนี่ก็คือหลับไปหมดเลยหลับไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ เออ
พอตื่นมานะฮะโอ้โหฝ่ายคุณปอเนี่ยนะครับผมก็ตกใจมากเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่ามีทองนะครับน้ำหนักนี่หลายบาทมากมีนาฬิกามีพระเครื่องคือทุกอย่างที่เป็นเรื่องสมบัติส่วนตัวเนี่ยนะครับที่มีการพกติดตัวไปด้วยมูลค่ากว่า
อืม ค่ะ
เจ็ดแสน บาทพี่ปุ้มฮะที่วางไว้ตรงหัวเตียงเนี่ยตื่นเช้ามาอันตรธานหายไปหมดเลย
ค่ะ โอ้โฮ ไปเที่ยวพกตังค์ไปเยอะเนาะทองเทออะไรเยอะเลย
อืม
เจ็ดแสน กว่าบาท เกือบ ล้าน แน่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็น่าจะไปเยี่ยมญาติแล้วเป็นช่วงสงกรานต์ด้วยใช่ไหมครับช่วงพักผ่อนกันนะฮะเราก็คุณปอก็สงสัยว่าเอ๊ะนะครับเราไปลืมนี่บนรถหรือเปล่าใช่ไหมก็ลงไปดูที่รถเอ้าก็ไม่มีนะฮะก็คือมีตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าผิดปกติแล้วก็เลยออกมาข้างนอกนะครับข้างนอกห้องปรากฏว่าเพื่อนข้างห้องนะครับผมก็ของหายเหมือนกันเงินหายไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ อืม
เจ็ดพันกว่าบาท
อ๋อ เกิดอะไรขึ้น?
<chuckles> เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับผมก็พอเกิดความเสียหายแบบนี้ปุ๊บก็มีการแจ้งนะฮะในพื้นที่ของสภ.กาญจนบุรีนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าก็ไปสอบถามนะครับเจ้าหน้าที่โรงแรมนะฮะเป็นเจ้าของเป็นผู้จัดการยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาเนี่ยนะฮะบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าที่โรงแรมแห่งนี้นะครับผมเขามีประตูนะเป็นประตูลับนะประตูลับนะครับที่เอาไว้เขาจะบอกว่ายังไงเดี๋ยวเอาไว้ให้กับให้กับคนที่พากิ๊กมานะครับ
ค่ะ อืม อุ๊ย อ้าว
แล้ว
เป็นประตูลับสำหรับคนที่พากิ๊ก
<laughs> แล้วถ้าเผื่อ
เวลาภรรยามาตามจะได้หนี
ใช่ถ้ามัน
เงี้ยเหรอ?
อะไรอย่างนั้นเลยอะไรอย่างนั้นเลยนะครับก็ให้ใกล้กิ๊กนี่นะฮะเข้าไปหลบในในประตูลับนะครับบานนี้ประตูลับบานนี้นะครับอันนี้เป็นเหตุผลของทางคนที่เป็นเป็นเจ้าของโรงแรมเนาะเขาก็ดูแลโรงแรมเนี่ยนะครับผมเขาก็บอกแบบนี้นะฮะแต่ว่าจริงไม่จริงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ทรัพย์สินที่หายไปนี่คือของจริงนะครับผมอย่างแน่นอนนะฮะทีนี้นะครับหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่าเนี้ยเดือนมิถุนายนแล้วนะครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าปรากฏว่าครอบครัวคุณปอก็เลยมาติดตามดูความคืบหน้านะครับในพื้นที่ก็บอกว่าเอ๊ยยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยคุณตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับว่าเอ๊ะในคืนวันนั้นเนี่ยวันที่เราไปพักที่โรงแรมเนี่ยนะครับคือปกติแล้วลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนเนี่ยกลางดึกก็จะมีการแบบร้องใช่ไหมแล้วก็ตื่นขึ้นมาแบบกินนมก็ต้องชงนมให้กินปรากฏว่าคืนนั้นเนี่ยทุกคนสามคนเนี่ยนะฮะหลับสนิทนะหลับเป็นตายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่มีใครรู้สึกตัวเลยว่าเอ๊ะ
อ๋อ <giggles> ค่ะ เออ อืม ๆ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ โอ้โฮลูกเต้าก็ไม่ตื่นอืม
ใช่มีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะครับอยู่ภายในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เลยมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะอาจจะเรียกว่าอาจจะถูกวางยานอนหลับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานของทางภรรยาคุณปออืมนะ
ค่ะ เออ เออ ๆค่ะ ค่ะ
ฮะนะฮะทีนี้ทีเนี้ยนะครับความคืบหน้าเหตุการณ์นี้
อืม หลับสนิทเฮ้ยแล้ว ตกลงคุณ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง คน ตกลงแล้วเนี่ย คนที่แบบว่าของหายนี่เขาเข้ามาประตู ประตูลับที่ใช้กิ๊กหนีอะเหรอคะ?
ถูกต้องเลยครับพี่ปุ้มครับผม
ค่ะ
คาดว่านะฮะคาดว่าคือจากการติดตามข่าวเนี่ยนะครับคาดว่าอาจจะมีบุคคลภายนอกเนี่ยเปิดประตูลับเข้ามานี่แหละนะครับแล้วก็เข้ามาภายในห้องพักในขณะที่คนกำลังหลับไหลแล้วก็หยิบเอาทองเข้าไปหยิบเอานาฬิกาเข้าไปหยิบเอาพระเครื่องเข้าไปเลยนะครับข้างห้องก็เหมือนกันหายไป
อืม ค่ะ
เจ็ดพัน กระเป๋าสตางค์นะครับผม
โอ้โฮค่ะ
แล้วก็ไปเจอกระเป๋าสตางค์เนี่ยนะฮะมันหล่นอยู่ข้างนอกตรงคอนโซลแอร์นะครับแล้วก็คือเงินหายไปเหลือแต่กระเป๋าสตางค์เท่านั้นนะครับตอนนี้ตำรวจก็มีการพยายามรวบรวมหลักฐานต่างๆโดยการเก็บรอยนิ้วมือใช่ไหมฮะรอยนิ้วมือที่
อ๋อ อืมๆค่ะ ค่ะ
ที่กระจกที่ประตูตรงนั้นน่ะที่เขามีการเปิดเข้ามานะครับหวังว่าจะได้ตัวคนร้ายโดยเร็วนะฮะพี่ปุ้มนะดังนั้นเนี่ยถ้าไปพักโรงแรมพี่ปุ้มก็ต้องดูให้ดีนะครับ
อืม ก็เลยไม่รู้ว่า ใช่
อืม
คือ คือ คือแบบว่าพี่ปุ้มไม่แน่ใจว่า
อืม
เฮ้ย เขาทำประตูให้กิ๊กหนีจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรแอบแฝง
อันนี้เนี่ยฮะคือผมฟังข่าวนี่ผมก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะนะฮะทำไมทำไมทางโรงแรมก็ต้องให้
หรือเปล่า มันมีด้วยเหรอเอาใจเอาใจคน เออ เอาใจคนจนกระทั่งทำประทู ช่องลับให้กิ๊กหนี มีด้วยเหรอ?
<chuckles>
ก็บอกมาแบบนี้ก็บอกมาแบบนี้นะฮะถ้าเราไปพักที่โรงแรมไหนยังไงเนี่ยก็ดูกันให้ดีนิดนึงนะฮะคือลักษณะประตูนี่นะครับก็คือเป็นประตูคล้ายๆกับหน้าต่างพี่ปุ้มแล้วก็เป็นแบบกระจกเหมือนกระจกเงาทีนี้เดินผ่านไปผ่านมาก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อมันไม่ใช่ประตูหรอกมันเป็นกระจกเงาคือมันค่อนข้างที่จะแบบแอบ
ค่ะ อา อื ม
แฝงอ่ะแฝงเอาไว้แฝงตัวเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมเป็นประตูลับ อา ซ่อนเอาไว้
อ่า
เออ
ซ่อนเอาไว้นะครับ
แล้วน้องตี้เคยเจอไหมอาร์ตี้เคยเจอไหม?
เวลาเราไปพักโรงแรมต่อไปเราก็ต้องคอยไม่เคยเจอสิช่องช่องประตูหรือว่าช่องลับให้กิ๊กหลบนี่นะฮะไม่เคยเจอถ้าพี่ปุ้มไปเจอที่โรงแรมไหนเนี่ยบอกหน่อยนะฮะ
<chuckles> อยากไปใช่ไหม <chuckles> พี่ปุ้มเจอแต่ผี ไปไหมล่ะ
<laughs>
<chuckles>
ไปไหมล่ะไปไหมล่ะ
<chuckles>
กาญจนบุรี
ไปไหมล่ะ
กาญจนบุรีนะฮะ
ไปพิสูจน์ผีกันไหมล่ะ <chuckles>
<chuckles> เออนะครับผม
อาก็เลย
อ่ะอันนี้ก็ฝากฝากเตือนเนาะมาเล่า
ก็เลยเรื่องนี้ยังสรุป อา ก็คือยังจับมือคนร้ายไม่ได้ใช่ไหมคะ?
ยังไม่สรุปครับยังไม่สรุป
อืม
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้องนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าตำรวจไทยนะมีความสามารถคงจะไม่ยากหรอกนะครับเพราะว่าลายนิ้วมือใช่ไหมครับกล้องวงจรปิดเพราะว่าโรงแรมเนี่ยทุกที่เลยก็ต้องมีการแบบมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะแบบรัดกุมแล้วก็มีความปลอดภัยนะฮะลายนิ้วมือก็ได้จะเป็นนี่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 คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูช่องนี้แหละช่องนี้แหละที่อยู่ใต้พัดลมนะฮะ
อืม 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 อ๋อ
ดูดอากาศนี่นะครับก็บอกว่าเป็นช่องลับสำหรับให้ให้กิ๊กไปซ่อนตัวให้กิ๊กไปซ่อนตัวว่าอย่าง
อ๋อค่ะ อ๋อ มันเหมือนมีติดรูปภาพเอาไว้
โอ้ ไม่ฮะมันเป็นกระจกเงาครับผมพี่ปุ้ม
ใช่ไหม? อ๋อ เป็นกระจกเงาเหรออ๋ออืม
นี่นี่นี่เห็นไหม เป็นกระจกเงาเป็นกระจกเงาทีนี้ก็ไม่รู้
ๆๆไม่ แล้ว แล้วยังไงอะ คน คน คนที่จะเอากิ๊กไปนอนเนี่ย แสดงว่าพนักงานก็ต้องบอกสิว่า "พี่ ๆ ประตูลับอยู่ตรงนี้" อย่างเงี้ยเหรอ?
ฮะ
ใช่ไหม
<chuckles> ผมว่ามันก็ต้องมีการกระซิบบอกกันแหละนะฮะ
สมมุติ สมมุติว่า สม สมมุติอาร์ตี้จะเอากิ๊กไปนอนเนี่ย
อ่า
อาร์ตี้จะเอากิ๊กไปนอนเนี่ยใช่ไหม
อ่า
พนักงานก็ โอ้ย ต้อนรับดูแลอย่างดี พาไปส่งถึงห้องแล้วบอกว่า "เอ่อ คุณอาร์ตี้ครับอันนี้คือช่องลับนะครับ
อ่า ครับ
ถ้าหากว่าภรรยาคุณอาร์ตี้มาตามเนี่ย
ครับ
หนีทางนี้ได้เลย"
ครับ
ใช่ไหม
ใช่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 ผมก็เออจะอุ่นใจนะฮะเออเออนะครับไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนถ้าบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเราก็อาจจะเรียกว่าหนีไปหนีไปกับกิ๊กด้วยตรงหน้าต่างบานนั้นนะเข้ามาไม่เจอใครเลย
นะ เออ นะเออ <laughs> เออ บางทีทิ้งกิ๊กแต่เราหนี
ตามดีนะ
อย่างเงี้ย <chuckles>
<laughs> เนาะนะครับผมอ่ะก็ดูให้ดีนะครับโรงแรมต่างๆเหล่านี้เวลาที่เราไปพักเนาะเพราะว่าตอนนี้การท่องเที่ยวก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะเนาะพี่ปุ้มนะครับ
เออ ค่ะใช่
อ่าก็ดูตรงนั้นตรงนี้ว่าเอ๊ะอะไรมีความแบบไม่ชอบมาพากลยังไงเนี่ยก็ถามเจ้าหน้าที่เขานะครับหรือว่าสอบถามกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าบางทีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันจะเสียทรัพย์เสียเงินนะครับบางทีเขาอาจจะแบบบุกเข้ามาแล้วทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราด้วยเนาะนะครับ
อืม อืมค่ะ อืม ใช่ แล้วใครรู้ใครจะไปพักล่ะ โรงแรมแบบนี้ ใช่ไหม แทนที่จะเป็นประตูหนีกิ๊ก แต่กลายเป็นว่าช่องทางให้เข้ามาขโมยของ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วนะครับ
อืม อาเรื่องต่อไป
อ่า นะ ฮะ จากกาญจนบุรีนะครับ พาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ค่ะ
จังหวัดอ่างทองนี่โอ้ต้องขอชื่นชมนะฮะท่านเจ้าอาวาสต้องบอกว่าท่านเจ้าอาวาสที่เป็นนักพัฒนาจริงๆนะฮะวัดหมื่นเกล่านะครับ
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ ปรากฏว่านะครับในช่วงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เองนะครับ ก็มีการจัดงานศพครับผมจัดงานศพนะฮะของของคนนะฮะในพื้นที่ระแวกหมู่บ้านที่วัดเนี่ยนะครับแล้วนะท่านเจ้าอาวาสก็มีดำริบอกแบบนี้นะครับพี่ปุ้มว่านี่นะงานศพเนี่ยปกติเราก็จะมีอะไรครับมีพวงหรีดนะใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ในยุคหลังๆเนี่ยพี่ปุ้มนะครับก็คือว่านอกเหนือจากพวงหรีดที่เป็นดอกไม้แล้วเนี่ยบางท่านก็บอกเออปฏิเสธเลยไม่เอาพวงหรีดอะไรเงี้ยใครอยากจะมา
อืม
มาร่วมงานศพก็คือใส่ซองทำบุญถวายวัดดีกว่านะครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือว่าบางทีก็จะเป็นพัดลมเนาะอย่างพี่ปุ้มไปงานศพอย่างเงี้ยนะฮะเคยเห็นอะไรที่เป็นที่เป็นลักษณะเอามาใช้แทนพวงหรีดบ้างไหมครับ
ค่ะ อา ต้นไม้ พี่ปุ้มเคยเห็นต้นไม้เป็นกระถางต้นไม้เลย ยกไปเป็นต้นไม้ อย่างเงี้ยค่ะ มี
ครับครับโอ้นี่เป็นไอเดียที่เก๋เหมือนกันนะฮะแต่ท่านเจ้าอาวาสท่านนี้นะครับ
อา ใช่แต่แต่พัดลมเนี่ย พัดลมเนี่ย พี่ปุ้มว่าช่วงหลังก็น่าจะล้นวัดแล้วเหมือนกันนะ ใช่ไหม
ต้นไม้ใช่ไหมฮะ
คนก็ให้พัดลมกันเยอะนะ พัดลม พัดลม
อ๋อพัดลมใช่ใช่ใช่บางทีก็ถวายเยอะบางทีก็ไม่ได้ใช้โอ้น่าจะล้นวัดน่าจะล้นวัดไอเดียนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะพระอาจารย์นะครับท่านเจ้าอาวาสของวัดนะฮะก็คือเดี๋ยวนะผมกำลังหาชื่ออยู่นะฮะเอาอย่างนี้นะครับ
อืมน่าจะล้นวัดแล้ว อืม ค่ะอา แล้วพัดลมค่ะอา ค่ะ <chuckles>
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าอ่ะญาติโยมทั้งหลายครับผมถ้าสมมติว่าจะมาร่วมนะครับงานศพของของที่วัดนี่นะฮะเปลี่ยนจากพวงหรีดเปลี่ยนจากพัดลมนะครับมาเป็นข้าวสารอาหารแห้งกันดีกว่าไหมเพราะว่านะครับ
ค่ะ โอ้ ไอเดียเก๋
พอเอามารวบรวมกันมาเสร็จปุ๊บเนี่ยใช่ไหมสวดศพ
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับสมมุติฌาปนกิจเรียบร้อยข้าวของทุกอย่างข้าวสารอาหารแห้งก็สามารถที่จะนำมาบรรจุแล้วอาจจะไว้เป็นถุงเนี่ยช่วยเหลือนะครับคนอื่นๆที่ด้อยโอกาสนี่นะครับในสังคมหรือว่าในหมู่บ้าน
อืม อื มอืมๆอือๆ
นั้นๆได้นะครับท่านพระครูวิเทศธรรมวิรัตน์นะท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้น่าชื่นชมเนาะ
โอ้โฮ อันนี้เข้าท่านะ
ครับ
อยากจะให้วัดอื่นปฏิบัติตามได้เลยนะคะเนี่ย
เออ
เพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ นะ
ใช่ใช่ใช่เป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะพี่ปุ้มเนาะผมว่าเนี่ยกับคนที่อาจจะยากไร้คนด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เนี่ยมารับที่วัดก็ได้เนาะนะครับหรือว่าบางทีทางวัดเจ้าหน้าที่เองก็อาจจะมีการนำไปแจกจ่ายนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าในพื้นที่เนี่ยใครมีความต้องการช่วยเหลืออยู่บ้างนะครับผม่
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
นี่ท่านเจ้าอาวาสองค์นี้เลย
ค่ะ อืม อันนี้ขอชื่นชมนะ
นะครับ
ไอเดียแบบเก๋มากเลยนะคะ
ครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับเปลี่ยนจากพวงหรีดให้เป็นข้าวสารอาหารแห้งนี่ฮะโอ้ได้เยอะเลย
อืมเยอะ
นะครับได้เยอะเลยแล้วก็ช่วยเหลือคนได้เยอะเลยผมว่าบุญกุศลที่ที่ได้ทำในการช่วยเหลือคนเนี่ยก็น่าจะส่งบุญกุศลเนี่ยนะครับให้กับผู้ที่เสียชีวิตเนาะนะนะครับ
เลยๆ อืม ค่ะ ใช่ ผู้เสียชีวิตอืม เพราะว่าพวงหรีดเนี่ยจริง ๆ โอ้โฮ ขยะนะ ใช้โฟม ใช้ขดลวด
อือฮึ
อะไรเงี้ย ใช้ดอกไม้พลาสติกด้วยนะบางที่เนี่ย พี่ปุ้มว่ามันล้วนแล้วแต่เป็นขยะที่กำจัดยากด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
อืม
เพื่อ เพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะครับ เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ขอชื่นชมท่านเจ้าอาวาสมาก ๆ นะครับ กราบนมัสการขอบคุณนะครับ
ค่ะ
จากอ่างทองพาไปต่อปิดท้ายกันที่ปราจีนบุรีครับผมพี่ปุ้ม
อา มีอะไรเอ่ย?
ปราจีนบุรีเนี่ย อะ ถามพี่ปุ้มก่อนเคยไปเที่ยวหรือเปล่าครับ?
ไปบ่อยค่ะ
นี่ภาพขึ้นมาเลย นี่นะครับ
อา
คเคยกินทุเรียนปราจีนไหม กินทุเรียนปราจีน
อ้อเคยค่ะ
อร่อยไหมครับพี่ปุ้ม
เคย
เล่าหน่อยสิครับ เล่าหน่อยสิครับ
อืม คือพี่ปุ้มจะคุ้นเคยกับทุเรียนนครนายก พี่ปุ้มว่ารสชาติก็ไม่ต่างกันนะ
ใช่ไหม
เออ
คือโซน
ซึ่งซึ่ง
โซน
นครนายกกับปราจีนบุรีเนี่ยติดกัน เป็นติดกัน แล้วก็เวลาที่
ใช่ ๆใช่
แล้วก็บาง บางเจ้าเนี่ยเขาก็จะมีขาย มีขายที่นครนายก แล้วก็เขียนว่าเป็นมาจากปราจีน แต่มีแม่ค้าบางคนบอกว่า
อืม
ผืนดินนครนายกกับปราจีนเนี่ยมันก็ดินเดียวกัน มันก็รสชาติไม่ต่าง เขาว่าอย่างงั้น พี่ปุ้มกิน พี่ปุ้มก็มัน มันอร่อยเหมือนกันหมดอะทุเรียน พี่ปุ้มแยกไม่ออกจริงนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม?
วันนั้นผมก็ไปที่ปราจีนนะครับ ก็พยายามที่จะหาทุเรียนทานเหมือนกัน แล้วก็อยากจะกินเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เราก็มีการเซิร์ชดูว่า
อือ ๆ ๆ
เอ๊ะ มีสวนทุเรียนที่ไหนบ้าง ปรากฏว่าปราจีนบุรีก็มีสวนทุเรียนเยอะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับผม
มีค่ะมีค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เขาจะมีการ ใช่ ปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของแบบ เออ ให้เข้าไปกินที่สวนนะครับ เป็นบุฟเฟต์ หรือว่าเข้าไปแบบ เออ ชอบลูกไหน อะ เนี่ย อันนี้กินได้ใช่ไหม อะ สอยลงมาแล้วก็ปอกให้กินกันสดภายในสวนแบบนั้นเลยนะ
ค่ะ
ก็มีเหมือนกัน อา แล้วก็สวนหลายสวนนะครับพี่ปุ้มครับ
อืม
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เขาก็เป็นไอเดียเก๋ ๆ มากเลย นอกจากทำทุเรียนขาย ปลูกทุเรียนขายแล้วเนี่ย เขายังทำเป็นลักษณะโฮมสเตย์ด้วยนะ ให้ ให้คนเนี่ยไปพักในสวนทุเรียนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเก็บทุเรียนเนี่ย ๆ ๆ กระสอบ ๆ เคยรับทุเรียนไหมครับ?
หนูไม่เคย ไม่เคย อาร์ตี้เคยเหรอ?
ไม่เคย
<chuckles> โอ้ถ้าโยนผิดนี่ลงหัวนะ
อะไรนะครับ <chuckles>
ถ้าโยนผิดนี่ลงหัวได้นะ <chuckles>
โยนผิด โย โยนผิดนี่อาจจะเข้าไอซียู
ใช่ไหม?
เข้าไอซียู ได้ นะครับ เพราะว่าหนามทุเรียนเนี่ยมันแหลมมาก
เออหัวแบะได้นะ
ใช่ไหมมันแหลมมากเลยนะครับ
อืม
อะเรื่องที่ปราจีนบุรีนะครับที่จะเล่า
อ๋อเขามีวิธีเก็บอย่างงี้ด้วยเหรอ อืม ค่ะ
นี่ ๆ ๆ ทุเรียน เรื่องที่ปราจีนที่จะเล่าในวันนี้นะครับ ก็ ก็ ก็น่าชื่นชมอีกแล้วนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ อ่า คุณนะครับ
ค่ะ
ปวีณสุดานะครับ คุณปวีสุดานะ วัย สามสิบแปด ปีครับผม จริง ๆ พื้นเพของเขาเนี่ยก็เป็นชาวปราจีนบุรีนี่แหละครับ แต่ว่าก็มาทำงานในกรุงเทพใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ก็เป็น อ่า เลขาวิศวกรนะครับ เรียกว่าทำงานนี่เงินเดือนก็เยอะแหละ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงทีเดียว
อืม
แต่ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งนะเกิดปัญหาขึ้น คุณยายนะครับที่บ้านนะที่ปราจีนบุรีเกิดล้มป่วยครับผม
ค่ะ
อ่า เขาก็เลยเนี่ยลาออกจากงาน จำเป็นต้องลาออกจากงานนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่บ้านนะครับที่ปราจีนเพื่อจะไปดูแลใช่ไหมครับคุณยายนะครับ
อืมค่ะ
เนี่ยพอมาอยู่เนี่ยผมว่าหลาย ๆ คนเนี่ย เนี่ยหน้า หน้าตาของคุณปวีสุดาเนี่ยนะครับผม ผมว่าหลายคนที่เป็นแบบนี้เนาะ
อืม
คือหลังจากที่ออกจากสังคมเมือง ออกจากกรุงเทพแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านเนี่ย บางทีมันชีวิตมันเปลี่ยนอะ มัน slow life มากขึ้น
ค่ะ
มันก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันเป็นรายได้เนาะ จากแต่ก่อนเคยได้เงินเดือนเยอะ ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมค่ะ
ตอนแรก
ค่ะ
ตอนแรกนะครับ คุณคนนี้นะครับ คุณ อ่า ปวีสุดานี่นะครับ
ปวีณสุดาเออ
ผมก็ อ่าไลฟ์สด ไลฟ์สดขายของนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะ จะขายอะไรดีก็คือขายเสื้อผ้านะครับ ขายของ gift shop อะไรต่างๆนานา
อืม
ตอนแรกมันก็ได้เงินมาบ้างเนี่ยครับ ก็เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับผม แต่จุดเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เขาบอกว่า เอ้า ในเมื่อเรามีของดีอยู่แล้ว เพราะที่บ้านเนี่ยทำสวนทุเรียนครับ ทำสวนทุเรียนนะครับ
อืม
สิบ สิบ สิบห้าไร่พี่ปุ้ม สิบห้าไร่
ค่ะ
ใหญ่มากนะครับ มีทุเรียนแบบแปดร้อยต้นนะครับ มีทั้งทุเรียนหมอนทองก้านยาว
โอ้โฮค่ะ
ชะนีมีครบเลยแน่นะครับ
อืม
มีครบเลยนะครับ ก็เลยบอกว่า เอ้า ทำไมเราไม่เอาของแบบใกล้ตัวแบบเนี้ย มาขายออนไลน์ล่ะ
ค่ะ
เห็น
เออไม่ต้องผ่านนายหน้าด้วยค่ะ
ไหม เห็นไหมว่าตลาดออนไลน์เนี่ย มันช่วยได้นะครับผม เขาก็เลยเริ่มนะฮะ
อืม
เอาทุเรียนเนี่ยมาไลฟ์สดนะฮะ ขายบนโลกออนไลน์ ทุกวันนี้โออยากจะ
ค่ะ
บอกว่ามีหลายแพลตฟอร์มมากเลยนะครับ ที่ดังๆมาแรงที่สุดตอนนี้คงจะเป็นแบบ TikTok เนี่ยนะฮะ ไลฟ์สดขายของผมเห็นหลายคนนี่ขายทุเรียนสดสดสดไลฟ์มาเลย
เออ
หรือว่าบางทีขายมะขามอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
แถวแถวเพชรบูรณ์นี่ก็มีนะครับผม
อืม
ซึ่งนะฮะคุณคนนี้ก็ก็มีการมาไลฟ์นะครับ แล้วก็ขายปรากฏว่าเชื่อไหมครับ หลังจากที่เปลี่ยนตลาดเนาะ จากที่เอาตัดขายคนที่มารับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือพอมาไลฟ์สดขายเนี่ย มันมียอดขายที่เพิ่มขึ้นนะพี่ปุ้ม กิโลนึงเขาขายอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็นะครับตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบอกว่าขายไปได้แล้วกว่า
ค่ะ
แปดพัน กิโลกรัม นี่
อืม เยอะเลย
นี่นี่นี่
ค่ะ
อ่ะทีมทีมทีมงานคูณให้พี่ปุ้มหน่อยสิฮะ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมนี่นะนะฮะ แล้วก็ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
จนถึงตอนนี้นะฮะขายไปได้แล้ว แปดพันกิโลกรัม
อืม
แปดพัน
อื้อฮือ
คูณ สองร้อยห้าสิบ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
ได้เท่าไรเอ่ย <chuckles>
ได้เท่าไหร่เอ่ย
หยิบเครื่องคิดเลขมาไม่ทัน <chuckles> โอ้เยอะเอาเป็นว่าเยอะก็แล้วกัน
ผมเห็นตัวเลขนี่นะ ผมเห็นตัวเลขนี่นะ ผมก็มีความรู้สึกว่า โอ้โห คือเขาก็ดีใจเนาะ
เยอะมาก
เพราะว่าสามารถที่จะเพิ่มมูลค่านะครับ
ค่ะ
ให้กับ ให้กับของที่เขามีอยู่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทุเรียนเองเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากขึ้น
ค่ะ
ทุเรียนมาจากหลากหลายสายพันธุ์มากเลย ปัจจุบันก็จะ
อืม
ค่อนข้างแบบ มีเครื่องมี มีความแตกต่าง มี มีถิ่นกำเนิดเยอะอะใช่ไหมครับ ปราจีนนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าทุเรียนเนี่ยรสชาติดีมากๆ
ค่ะ
หรือว่าอีกที่หนึ่งอะทุเรียน
อืมใช่ๆ
ศรีสะเกษ ศรี ศรีสะเกษหรือบุรีรัมย์นะฮะพี่ปุ้ม
ค่ะ
ทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษใช่ไหมทุเรียนภูเขาไฟ
ศรีสะเกษค่ะ อืม
ทุเรียนภูเขาไฟ
ค่ะ
ต้องดันด้นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะผมคือทุกอย่างมี story นะมีเรื่องราวนะครับแต่ว่าด้วยของการที่อ่ะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมครับผมก็มีประสบการณ์จากการขายของต่างๆนานาที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอามาเรียกว่าลงนะฮะกับทุเรียนที่เป็นของของตัวเองนะครับผมก็เรียกว่าทำให้กิจการนะครับการขายของออนไลน์ของเขาเนี่ยดีขึ้นนะฮะแล้วก็เห็นแบบเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำนะครับอันนี้อาจจะเป็นทางทางรอดหนึ่งเนาะกับหลายๆคนที่ตอนนี้เราพี่ปุ้มว่าเออนะครับเรื่องการทำงานอาจจะไม่มั่นคงถ้าถือว่าต้องกลับไปที่บ้านกลับไปที่ภูมิลำเนาเนี่ยก็สามารถที่จะหาช่องทางใหม่ๆหาของใกล้ตัวแล้วก็เอานำมาเสนอ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมผ่านโลกออนไลน์ผ่านตลาดออนไลน์
อืมบางทีบางทีดีกว่าเป็นลูกจ้างประจำอีกเนาะ บางทีดีกว่าเป็นลูกจ้างประจำอีกเนาะ
จริง
มีกิจการแล้วก็เนี่ยเนี่ยคือคูณหารออกมาแล้วน้องตี้
จริง
ไอ้ตัวเลขที่ว่าเนี่ยสองล้าน
ครับ
ค่ะ สองล้าน
วาย <laughs>
สองร้อยห้าสิบ กิโลละ สองร้อยห้าสิบแปดพัน กิโล สองล้าน ไม่ธรรมดานะเนี่ย
สองล้านหักหักต้นทุนไปผมว่ายังไงก็กำไรอยู่ดีอะนะฮะเรียกว่ายิ้มแฉ่งเลยนะฮะคุณปวีสุดา
อืม กำไร นะตีว่าครึ่ง
นี่นะครับผม
ๆก็กำไร ล้านหนึ่ง อะ ใช่ไหม เออ
โอ้
เยอะนะ เยอะ
โหปาปาพี่ปุ้มไปปลูกทุเรียนที่ระยองที่ระนองดีกว่าฮะ
ที่ ระนอง <chuckles>
ระนองระนองระนอง
ได้ ๆ ได้ ๆ ๆ ไปกัน ๆ ไม่ ถ้าน้องตี้ไปปราจีนนะ พี่ปุ้มจะแนะนำนะถ้าน้องตี้ไปอีกนะ
ครับ
น้องตี้ต้องไปที่อภัยภูเบศร ได้ไปเปล่า?
โอ้โหไปไปบ่อยเหมือนกันนะฮะพี่ปุ้มฮะที่ไปภูเบศก็เอ่อชอบชอบไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรครับผม
เออ ใช่ แล้วเขามี เขามี เขามีไอ้นั่นด้วย มีนวดจ้ะ นวด นวดแผนไทย นวดสบาย ๆ นวดแบบสปา อะไรเงี้ย มีด้วยนะ มีนวด
ใช่มีลูกประคบคลายเมื่อยอืมครับ
แล้วมีร้านอาหาร ใช่แล้วก็มีร้านอาหารที่ ที่แบบว่าน่าจะเป็นที่แรกเลยมั้ง ที่เขามี มีผสมกัญชา แต่เขาทำแบบถูกต้องนะ ใส่แค่ติ๊ดเดียว อะไรอย่างเงี้ย มี
ใช่ครับใช่นะฮะจริงๆปราจีนก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะนะครับผมว่าไปเช้าเย็นกลับนี่
เออ อุ๊ยขับรถไปแป๊บเดียวเอง อืมใช่ๆ
ใช่สบายๆมากเลยนะครับแล้วก็มีผลไม้ต่างๆมากมาย
อืมแล้วเมืองก็จะสงบเรียบร้อย ถูก
ฮะ
อาต้นไม้ด้วย
อืม
ต้นไม้ก็เยอะนะ ใครจะปลูกต้นม้งต้นไม้นี่เขามีขายด้วยนะ
ครับ
แหล่งขายต้นไม้เยอะ
ใช่ครับ ดินดีด้วยเนาะอ่ะเรื่องนี้นะฮะก็บอกให้รู้ว่าเนี่ยมองหาสิ่งใกล้ๆตัวไปขยายตลาดอื่นเพิ่มเติมนะครับสร้างน่านน้ำของตลาดของตัวเองให้มากขึ้นนะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนรอสินค้าที่คุณนั้นมีอยู่แล้วก็เป็นเจ้าของอยู่ไม่ควรจะมองข้ามนะครับ
อืม ค่ะ อา ค่ะ อื ม ค่ะ แต่ว่าใครจะขายออนไลน์นี่ต้อง ต้องซื่อสัตย์นะ ต้องของคุณภาพ อะไรเงี้ย เพราะว่าคนที่ซื้อของออนไลน์นี่โดนหลอกไปเยอะเหมือนกันนะ อย่างทุเรียนก็เป็นข่าวนะ ที่แบบว่าซื้อแล้วก็ได้ทุเรียนทิพย์
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าร้านนี้เนี่ยที่ปราจีนบุรีเนี่ย
ถูกต้อง
อันนี้นี่ขายจริง ๆ และอร่อยจริง ๆ ด้วยนะคะ
นั่นสินั่นสินะครับผมอ่ะก็ชื่นชมยินดีด้วยนะครับกับทุกคนที่ประสบความสำเร็จก็ถือว่าเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับให้กับหลายๆคนเวลาดูข่าวเห็นข่าวเนี่ยก็อาจจะได้มีกำลังใจเพิ่มเติมนะเราก็หามาเล่านะสู่กันฟังที่
เออ ใช่
เก้าหนึ่ง หามาเล่านะครับ
อา กับอาร์ตี้และพี่ปุ้มนะคะ ก็เจอกันทุกวันจันทร์ในช่วงเวลา สิบโมงครึ่ง แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันจันทร์หน้านะคะ น้องตี้จะสรรหาสารพัดเรื่องอะไรมานำเสนออีกนี่ต้องติดตาม
ใช่ครับ
แต่โอ้โฮ น้องตี้เห็น
<chuckles>
น้องตี้เห็นภาพปกไลฟ์ของเราไหม? ภาพปกที่เขามาทำไลฟ์อะ
ใช่ใช่ผมกำลังจะจะเล่าถึงมีเวลาไหมภาภาคปกไลฟ์นิดนึงภาคภาพของปกไลฟ์อ่ะทีมงานขึ้นภาพปกมานิดนึงก่อนก็ได้นะฮะเนี่ยมีมีคนที่บ้านแซวแซวว่า
อะฮะ ค่ะ <chuckles> คือ คือน้องตี้นี่แบบใส่ ใส่สูท เออ
<chuckles>
<chuckles>
ใช่เนี่ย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 โอ้นะครับอันนี้อันนี้คือผ่านมาประมาณร้อยแอปฮะ
<chuckles> ทั้งคู่
ผ่านมาร้อยแอป
ๆ <chuckles>
ทั้งโก้แล้วแล้วอีกอย่างนะพี่ปุ้มสังเกตดูนะฮะเก้าหนึ่งหามาเล่าใช่ไหมครับบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้มองผ่านหูผ่านตาไปแวบๆเนี่ยเออมันเหมือนแบบเก้าหนึ่งหมาล่าเลยนะฮะรู้สึกไหม
อา <laughs> เออ ๆ ใช่ ๆ
เหมือนเหมือนป้ายหมาล่าหน้าปากซอยมากเลยอ่ะเก้าหนึ่งหมาล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออ
<chuckles> เออ ๆ ๆ นะ ถ้ามองแวบเดียวนะอาจจะใช่
หลายคนก็
อาจจะใช่
มองมองแวบเดียวเอาเก้าหนึ่งหมาล่ามาแล้วอะไรนะครับผมอ่ะแต่จะมองยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าติดตามกันให้ดีนะฮะ
เออ <chuckles> แต่ แต่แต่ แต่ แต่พี่ปุ้มติดใจตรงไหนรู้ไหม น้องตี้ใส่สูทอะ พี่ปุ้มใส่เอี๊ยมอะ คิดดูดิ <chuckles> เข้ากั๊นเข้ากัน <chuckles> เดี๋ยวพี่
<laughs> แล้ว แล้วเราจะเป็นข่าวแบบภูมิภาคเนาะ
เดี๋ยวพี่ปุ้มกำลังจะไปถ่ายรูปใหม่ เออ ๆ ๆเดี๋ยวพี่ปุ้มจะไปเปลี่ยนรูปใหม่แล้ว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราเราเราถูกต้องเรานัดกันใหม่เลยพี่ปุ้มพี่ปุ้มมีผ้าขาวม้าไหมที่บ้าน
อ๋อ มี ๆ ๆ ของคุณปู่มี
โอเคเอาผ้าขาวม้าคาดพุงเนาะ
จะยังไงให้จะให้พี่ปุ้มใส่ผ้าขาวม้ามาเหรอ ฮะ
เอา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 ผ้าขาวม้าคาดพุงนะฮะแล้วก็อาร์ตี้ก็จะทำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะไปไปทางเดียวกันได้นะไปทางเดียวกันได้เพราะว่าเราจะเป็นข่าวภูมิภาคเนาะเป็นข่าวที่หลายๆคนนี่ก็สามารถจะติดตามได้เป็นข่าวในภาคต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็
อา อา ได้ ๆ
signature อย่างหนึ่งของของหลายๆที่ผมว่าคือผ้าขาวม้า
ไม่แต่พี่ปุ้ม แต่พี่ปุ้มไม่มีพุงให้คาดอะ <chuckles> ไม่มีพุงให้คาด
<laughs>
<chuckles> เอาคล้องคอก็ได้เนาะเออ
แนะแนะนำโพกหัว แนะนำโพกหัวคล้องคอก็ได้
เอาพวกเออ เออ เท่ ๆ
เออนะครับ
เออ
โพกโพกหัวให้สวยที่ต้องปรึกษาคุณไกรธนะ
ค่ะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยว อา ได้เลย ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยววันจันทร์นะคะ เราจะเจอกันใน
<laughs>
ในโทนของผ้าขาวม้า เออๆ
ได้แต่ถ้าถ้า
นะๆ ๆ โอเค เดี๋ยววันจันทร์เราเจอกันฮะ
ถ้าถ้าปกเปลี่ยนไม่ทันปกเปลี่ยนไม่ทันนะพี่ปุ้มนะพี่ปุ้มเอาผ้าขาวม้ามามาใส่ในรายการด้วยนะนะครับเราจะ
ค่ะ
signature กันกับผ้าขาวม้ากับเก้าหนึ่งหามาเล่าสัปดาห์หน้านะครับ
อาใช่ ๆใช่ๆพี่ปุ้มเอาผ้าขาวม้าจริง ๆ มาด้วย เออ ๆ แต่เดี๋ยวไปดูก่อนน่ะไปดูก่อนนะว่าขาดไปหรือยัง
อ่าโอเค
ไปหาก่อน <chuckles>
<laughs>
ได้เลยเจอกันวันจันทร์หน้านะคะ
ได้เลยได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมวันนี้สนุกสนานมากขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังด้วย เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ
จะเล่าเรื่อง